สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผม Poon Siemen อีกเช่นเคยนะ ในวันนี้เราจะมาพูดถึง patch ของเกม Code Geass การปฏิวัติของ Lelouch Lost Story นะครับ ก็จะเป็น patch เกี่ยวกับเนื้อหาใหม่บทใหม่นะครับ ที่จะมาในวันที่ สามสิบ สิงหาคมตอนบ่ายสามหลังเซิร์ฟเปิดนะฮะ ซึ่งเนื้อหาจะเป็นยังไงเนี่ย เราจะมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ มา เนื้อหาในครั้งนี้ก็จะเป็นแคมเปญบทที่เจ็ดนั่นเอง ก็จะมีบทเนื้อเรื่องบทที่เจ็ดให้เราเสพแล้วนะครับ แล้วก็จะมีอ่าแคมเปญบทที่เจ็ดให้เล่นในระยะเวลาที่เขากำหนดนะครับ ก็คือถ้าเราเล่นในช่วงนั้นเนี่ย เราจะได้ไอเทมต่างๆ หรือว่าเราได้สิทธิต่างๆที่คนมาเล่นที่หลังไม่มีนะครับ <laughs> อันนี้คือพูดแล้วมันจะดูดีไหมเนี่ย เอาเป็นว่าเราจะได้ไอเทมในช่วงเวลาจำกัดนั่นแหละ เออ โอเค มาเรามาดูเนื้อหาว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็จะมีสรุปโดยย่อ อ่า ถ้าให้ผมอธิบายว่าเนื้อเรื่องในช่วงเนี้ยมันจะเป็นช่วงไหน มันจะเป็นช่วงอนิเมะในตอนที่ สิบสอง กับ สิบสาม ครับ ก็จะให้เล่าเหตุการณ์ในอนิเมะตรงๆเนี่ย ก็จะมีแค่เหตุการณ์ที่พ่อเชอรี่ตายนะครับ แล้วก็มีการจัดงานศพพ่อเชอรี่ในตอนที่ สิบสาม นะครับ แล้วก็จะมีการไป อ่า การไปหาเกียวโตในตอนที่ สิบสอง นะครับ แล้วก็ตัวลูรุสเนี่ยรู้สึกผิดในเหตุการณ์ในตอนที่ สิบสาม นะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนเนื้อเรื่องของตัวมาริโอหรือมายะ หรือตัวเองในเกมเนี่ย ผมว่าน่าจะมีแทรกในช่วงนี้แหละ แต่ไม่รู้มาในทรงไหนนะ ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับ โอเค เพราะว่าสาเหตุในคราวนี้ที่ผมไม่พูดบทสรุปเนี่ย อ่า ไม่ใช่บทสรุปดิ เนื้อเรื่องย่อ เนื้อเรื่องย่อมันค่อนข้างกำกวมนะครับ ก็เลยไม่อยากพูดถึงนะเท่าไหร่นะ โอเค เรามาพูดถึงแคมเปญต่อไป แคมเปญต่อไปเนี่ยจะเป็นแอสตานะครับ แอสตาก็ไม่ใช่แอสตาในการ์ตูนนะ ด่านระดับแอสตรานะครับ ก็จะเป็นด่านที่ยากโคตรๆนะครับ เป็นยากกว่าแชมป์ challenge อีกอะ <laughs> พูดแค่นี้ดีกว่า เป็นด่านที่เราจะได้เล่นตอนเราเล่นเรื่องบทที่เจ็ดครบหมดแล้วนะ แล้วเราจะได้เล่นแอสตาเนี่ยตอนเนื้อหาตอนวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหานะครับ ก็คือเอาง่ายๆ patch มาวันที่ สามสิบ หลังเซิร์ฟเปิดก็คือตอนบ่ายสาม เราจะได้เล่นแอสตาเนี่ยก็คือเราต้องเล่นเนื้อเรื่องให้จบก่อน เนื้อเรื่องให้จบก่อนนะ แล้วก็ได้เล่นตอนสี่ทุ่มของวันที่ สามสิบ นั่นเอง ก็ได้เล่นแล้วในเวลาไทยนะครับ มี login bonus ของแคมเปญบทที่เจ็ด ก็จะเป็นแคมเปญของ อ่า บทที่เจ็ดนั่นเอง ซึ่งเขาจะแจกเพชร หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชร ซึ่งแน่นอนว่าไม่แจกเพชรเป็นก้อนครับ แจกเพชร แจกเพชรเป็นวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรนั่นเองนะครับ ก็ยังเสมอต้นเสมอปลายเหมือนเดิมนะครับ บทที่แล้วผมจำได้ว่า สองร้อย เพชรป่ะ เอ้ยไม่ใช่ สองพัน เพชร แต่แจกวันละ สองร้อย เพชร คราวนี้แค่ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรพอ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน โอเค มีภารกิจแคมเปญบทที่เจ็ด ก็จะเป็นแคมเปญของเนื้อหาบทที่เจ็ดนะครับ ก็จะมีเงื่อนไขเช่นผ่านด่านนั้นด่านนี้เล่นด่านนั้นให้ผ่าน เล่น story จนถึงด่านนั้น เราก็จะได้ไอเทมครบนั่นเอง ก็ไอเทมในคราวนี้เขาจะมีการบอกว่าเขาจะแจกเพชรอีก หนึ่งพัน เพชรนะ แล้วก็จะมีส่วนของคิ้วก้อนฟ้าๆที่เอาไว้อัพขั้นหุ่นตั้งแต่ เจ็ด แปด เก้า นะครับ แล้วก็จะมีจี้สี่ดาว รู้สึกคราวที่แล้วก็ประมาณนี้มั้ง บทที่ บทที่หกเนี่ยก็มาในทรงนี้เหมือนกัน โอเค งั้นก็คงไม่ต่างกับบทที่หกเท่าไหร่ โอเค เรามาดูแคมเปญต่อไป แคมเปญการเล่นเนื้อเรื่องหลัก โดยใช้ stamina เพียงครึ่งเดียว อืม เหมือนบทที่หกเลย ก็อย่างที่ผมอธิบายไปอ่ะ ถ้าเราเล่นนอกระยะเวลาแคมเปญอ่ะ ปกติแล้วอ่ะ เราจะเล่นใช้ stamina ยี่สิบ เป็นต้นไปครับ ยี่สิบ up อ่ะ ซึ่งมันจะทำให้เราเล่นได้แค่ สี่ถึงห้า รอบ คือ stamina ผมมี เก้าสิบเก้า ก็ต้องรอระยะเวลา cooldown ในการเล่นอีก หรือจะต้องอัดพิซซ่ากินเข้าไปเพื่อเพิ่ม stamina อะไรอย่างเงี้ย ก็ให้คิดว่าอันเนี้ยเป็นแคมเปญช่วยผู้เล่นแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่ คือเขาก็พยายาม อ่า ลดการใช้พิซซ่าให้น้อยลงนะครับ แต่ก็ขยันแจกพิซซ่าแผ่นละหนึ่งชิ้น แผ่นละหนึ่งชิ้นคือหนึ่งชิ้นเล็กนะ ไม่ใช่หนึ่งถาด ถ้าหนึ่งถาดเนี่ยมันจะเป็นพระพระคุณอย่างสูงมากเลย แต่เขาไม่เคยแจกหนึ่งถาดมันไม่ค่อยแจกหรอก แจกแค่ตอนมี patch challenge หรือว่าเราผ่าน challenge แล้วถึงจะแจกอะไรอย่างเงี้ย เออ ส่วนมากนะ โดยระยะแคมเปญเนี่ยจะมีถึง สามสิบ สิงหาครับ จนถึงวันที่ แปด กันยายนนั่นเองนะครับ ในที่สุดก็ถึงเดือนกันยายนสักทีเนาะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นตู้กาชา ตู้กาชา บทที่เจ็ด ก็จะมีตัวละครใหม่ สาม ตัวหน้าตู้เลยครับ ก็จะมีเชอรี่นะฮะ มีดิสฮาร์ด แล้วก็มีคิริฮาระไทโซนะครับ ที่เป็นคนของเกียวโตนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเป็นนักบินประเภทไหน ทั้งสามคนนะ คนแรกเชอรี่สีดาว เป็นนักบินประเภทบิชอปนะฮะ เป็นสายซ่อมแซม เป็นตัว heal นั่นแหละ อ่า ตัวเชอรี่เนี่ย ถ้าเกิดเราอ้างอิงเชอรี่สามดาวก็จะเป็นตัวที่ heal ดีที่สุดในเกมสามดาวนะ เป็นตัวสามดาวที่ heal ดีที่สุดในเกมนะครับ รองลงมาก็จะเป็นตัวคาเรนว่ายน้ำนะครับ ถ้าเป็นเชอรี่เนี่ย ผมมั่นใจว่าน่าจะเป็นตัว heal ที่ น่าจะเก่งพอๆกับยูเฟเมียนะครับ เพราะว่าตัวยูเฟเมียเนี่ย heal ระยะไกลแรงก็จริงแต่ระยะประชิดไม่ได้เรื่องเลยฮะ แต่ว่าตัว เชอรี่สามดาว heal ได้ทั้งระยะประชิดแล้วก็ระยะไกลนะครับ ถ้าเกิดว่าตัว อ่าเชอรี่เนี่ยจะมีค่า status สองอย่างเหมือนเดิม ก็คือ heal ระยะประชิดได้ หรือ heal ระยะไกลได้ ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะ เป็นตัว heal ที่ต่อให้ผมสุ่มการันตีสี่ดาว แล้วผมได้เชอรี่มา ผมก็ยังดีใจนะ เอามาปั้นต่อได้นะครับ เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าถามว่ามี gimmick skill ยังไงบ้างเนี่ย ผมคิดว่า heal แรงหนึ่ง skill หนึ่ง heal แรง skill สองคือ ลด cost พวกนักบินอ่าอ่าไม่ใช่นักบิน กลุ่มนักบินที่เป็นนักเรียนแอชฟอร์ด เพราะว่าส่วนส่วนใหญ่แล้วเชอรี่อ่ะ จะอยู่ในกลุ่มนักเรียนแอชฟอร์ดซะมากกว่า ไม่มีไม่เคยอยู่กลุ่มภาคี ไม่เคยอยู่กลุ่มอะไรทั้งนั้นนะ ก็ต้องมารู้อีกทีในอนาคตเนาะว่าจะมีหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะอยู่กลุ่มนักเรียนแอชฟอร์ดแหละ โอเค ต่อมาก็จะเป็นตัวคิริฮาระไทโซ นะครับ นักบินสามดาวนะ ก็จะเป็นตัวละคร อ่านักบินประเภท คิงสายกลยุทธ์นะครับ พวกสายกลยุทธ์ก็คือพวกที่ลงสนามแล้วอ่ะ มันจะทำการ debuff ศัตรู หรือว่าทำการ buff ให้เพื่อนในระยะเป้าหมายที่เห็นก็ว่ากันไป บางตัวก็ลงสนามแล้วแจกให้หมดก็มี มีถมเถนะครับ ก็อย่างเช่น ซี ทู ชุดขาวที่ลงสนามปุ๊บแจกเกราะให้ทุกคนเลย โอ้โห อันนี้ตัวนี้ดีมาก แล้วก็จะมีตัวซีโร่สี่ดาวนะครับ ซีโร่สี่ดาวเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ลงสนามปุ๊บ ลดเลือดศัตรูที่อยู่ในระยะยิงนะครับ แล้วก็จะทำการ buff พลังโจมตีให้กลุ่มภาคี ในระยะชั่วคราวได้ก็ก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นตัวที่ส่วนใหญ่แล้วพวกสายกลยุทธ์เนี่ยมันจะมี skill พวก re cooldown ตัวเองอยู่แล้ว ก็คือ ลงสนามได้ไวมาก ไม่ต้องรอถึงหนึ่งนาที รอแค่ยี่สิบสามสิบวิ ก็ได้ลงแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ซึ่งตัวคิริฮาระเนี่ยเป็นตัว กลุ่มนักบินน่าจะเป็น อ่าตระกูลทั้งหกของเกียวโต เพราะว่าตอนนี้ตระกูลทั้งหกของเกียวโตเนี่ย รู้สึกว่าจะมีเจ้าหญิงคางูยะแค่คนเดียวมั้ง ในเกมตอนนี้ ถ้าเกิดจะมีตระกูลทั้งหกเกียวโตเพิ่มขึ้นก็ดี ก็ถือว่าดีนะ จะได้มีกลุ่มหลากหลายขึ้นนะครับ โอเค ต่อมาจะเป็นดิสฮาร์สามดาว ดิสฮาร์ ในกลุ่มภาคีสามดาว นักบินประเภทคิงสายกลยุทธ์ คือเดิมทีดิสฮาร์สองดาวก็เก่งแล้วนะ เก่งในเรื่อง support นะครับ เพราะว่าตัวดิสฮาร์เนี่ยจะสามารถไปถึงตัวสองดาวนะ ตัวดิสฮาร์สองดาวสามารถ buff ให้ตัวที่อยู่ในระยะยิงเนี่ยอยู่ในสภาพ stealth ได้นะครับ ก็คือถ้าถ้าทุกคนถามว่า stealth มีประโยชน์ยังไง stealth เนี่ย ทำให้เราหลบการโจมตีระยะไกลได้ครับ แล้วก็ ก็คือทำให้การโจมตีระยะไกลไม่เป็นผลชั่วคราว แน่นอนว่ามันมีผลกับศัตรูที่ชอบยืนยิงระยะไกลได้ด้วยนะ สมมุติว่า เราเราเจอศัตรูที่มันยืนยิงระยะไกลอยู่เนี่ย แล้วเราใช้ stealth อ่ะศัตรูไม่เห็นครับ มันก็จะเดินต่อจนกว่าจะชนเรานั่นแหละ ถือว่าดีมากๆ ถ้าเกิดสมมุติว่าตัว Deep Heart สามดาว จะเป็นตัวที่แบบว่า แจก stealth ให้ทุกคนเนี่ย โอ้โห มันจะโกงโคตรๆเลยนะ <laughs> โกงแบบจัดอะแต่คิดว่าไม่ไม่มีทางอะไม่มีทาง เพราะว่าตัวตัวเกมเนี้ยส่วนมากแล้วสามดาวอะจะมี skill ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ สุดน้อยมาก ค่อนข้างสุดน้อยมากๆ คือ ตัวสามดาวที่มันที่มัน simple แล้วใช้ง่ายๆเนี่ย ก็จะมีแค่ อ่า อันนี้พูดถึงทุกประเภทเลยนะ มีถ้าเป็นม้าก็เจเรเมีย ถูกต้องไหมสามดาว แล้วก็ถ้าเป็นควีน ควีนเนี่ย อืม ควีนเอาเป็นตัวลูเคโน ลูเคโนก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่ง แล้วก็จะมีตัวของ อ่า โดโรเทีย อะไรพวกเนี้ย หรือว่าพวก อ่า ที่มันลงง่าย และเล่นเล่นง่าย แค่นั้นน่ะ มีแค่นั้นเลย skill สายกลยุทธ์อะ ก็ ซี ทู สี่ ดาว อะไรแบบเนี้ย ซี ทู สี่ ดาวมันโกงอยู่แล้ว มันโกงใน ในบทบาทของ challenge ครับ ไม่ได้ไม่ได้โกงในบทบาทของ อ่า การเล่นเนื้อเรื่อง การเล่นเนื้อเรื่องขอแค่คุณมีตัว damage โหดๆสักตัว หรือว่าคุณเล่น อ่า combo เป็นเนี่ย มันก็ง่าย แป๊บเดียวก็ผ่าน แต่ว่าถ้าเล่น Asta หรือว่าเล่น challenge เนี่ย จำเป็นต้องมี อ่า ทรัพยากร หรือว่าจำเป็นต้องมีหุ่นยนต์ที่เขาฟิตไว้อะ อย่างเช่นแลนสล็อตสองตัวขึ้นไป หรือว่าต้องมี Knight of Round เนี่ย หรือว่าต้องมีกูเรนนิชิกิสองเครื่อง อ่ะ อันนี้คือ must have เลยนะ แบบ must have โคตรๆอันอันแต่ว่า เอาจริงๆ ถ้าถามว่าใครจะสุ่มตู้นี้ไหม อ่า ผมขอดู skill ก่อน แต่ผมอะเคยพูดไว้ในคลิปที่แล้วใช่ไหมว่า จะไม่ทำการสุ่มแล้วนะครับ ก็คือจะเก็บเพชรยาวเลยจนกว่า จะถึงเนื้อหาเกาะคามิเนะ ก็คือมันจะเป็นตอนอนิเมะในตอนที่สิบแปดเนาะ ก็จะรอไอ้พวกหุ่นหุ่นยนต์ตัวใหม่ พูดง่ายๆคือผมรอตัวละครที่มีหุ่นยนต์ตัวใหม่ๆนั่นแหละ อย่างเช่นกาเวนเก็กขะอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าถ้าเป็นตัวละครแถมหุ่นอ่ะ มัน มันความน่าสุ่มมันเยอะกว่า ถ้าเกิดตัวละครธรรมดา skill งั้นๆ ผมรอ ตู้อีเวนต์กลางเดือนก็ได้ หรือว่ารอตู้อีเวนต์ปลายเดือนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า ไอตัวธรรมตัวละครพวกเนี้ยมันเป็นตัวละครที่มีตามเนื้อเรื่องใช่ไหม มันก็คือตัวละครธรรมดา แล้วพอหมดช่วงอ่ะ มันจะไปอยู่ในตู้ กาชาธรรมดา เดี๋ยวผมพาไปให้ดู ถ้าไอโปรแกรมอาร์คิมมันไม่หลุดซะก่อนนะ โอเค ก็อย่างเช่นไอตู้เนี้ย ไอตู้ ไอตู้เนี้ย ไออย่างตัวละครกุเรนิชิกิ ก็มามีแล้วนะ นี่ไง แต่ว่า rate อย่างที่เห็นน่ะ ก็คือ ศูนย์จุดสอง อ่ะ ก็คือโอกาสได้ยากมากๆ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณอวยตัวละครอะไรจริงๆอ่ะ คุณก็ควรรีบเปิดในช่วงที่เขาเพิ่ม rate นั่นแหละ แต่อย่างที่บอกไปอ่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ไอ้เกมเนี้ย บางทีผมสุ่มวันละครั้งอ่ะ ก็มีได้แลนสล็อตมาเพิ่มก็โอเคนะ มันแล้วแต่ดวงอ่ะ แล้วไอ้เกมนี้ ไอ้เกมเนี้ยเราสุ่มด้วยตั๋วกาชาก็ได้ที่มันอยู่ใน Expedition อ่ะ Expedition ปลายเดือนอ่ะ มันจะมีแลกตั๋วสุ่มกาชา ผมแอบเสียดายนะ แคมเปญหนึ่งร้อยมันไม่มีตั๋วให้ เสียดายมากเลย ไม่มีตั๋วกาชา ซึ่งตั๋วกาชาเนี่ยมันก็มีลุ้นได้เหมือนกันนะ ศูนย์จุดสองสี่เก้า ก็ เอาง่ายๆ เดี๋ยวในอนาคตตัว ถ้าตัวเชอรี่เข้ามา ในตู้ธรรมดา มันก็จะแย่ง rate ไปอีกเรื่อยๆนะครับ ก็จาก ศูนย์จุดสองสี่เก้า จะเป็น ศูนย์จุดสองจุดหนึ่ง จุดว่ากันไป ว่าว่ากันไปประมาณนั้น มันจะเพิ่ม rate ไปเรื่อยๆ แล้วมันจะได้ยากขึ้นอ่ะ ก็ไปรอลุ้นที่มันการันตีไปเลยดีกว่า และไอ้ตัวละครพวกเนี้ยมันมีโอกาสหลุด rate เสมอ
主人を満足させるための調理、配膳、後片付け。
นะครับ ก็คือหลุดเดี๋ยว เหมือนตอน Night of Round มีหลายคนอ่ะจะสุ่มหา
やれやれ。自分で経験して改めて左翼の優秀さを思い知らされるな。
อะไรนะอาเนียจีโน่ ได้พวกเจเรเมีย คาเลน ไอกุเรนิชิกิอ่ะแล้วเอาจริงๆผมถ้าผมได้คาเลนกุเรนิชิกิเนี่ยผมดีใจโคตรๆเลยนะ <laughs> แต่นั่นแหละมันแล้วแต่คนอ่ะก็ ขึ้นอยู่กับตัวขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้ตัวอะไรมากกว่าครับเล่นเท่าที่เล่นไหวนะฮะส่วนตัวละคร ตามเนื้อเรื่องอ่ะไม่ต้องไปซีว่าเฮ้ยเราจะไปต้องกดทุกตู้ ไม่ต้องก็ได้ตัวละครสามดาวบางตัวยังเก่งกว่าก็มี นะครับอย่างเช่นตอนเนี้ยทุกวันเนี้ยผมไม่ได้ใช้ยูเฟเมียนะผมใช้แค่ เชอรี่กับคาเรนไว้น้ำมีแค่นั้นแหละสามตัวเหลือเฟือแหละ ก็ หมายถึงตัวฮิวนะตัวฮิวสองตัวก็เหลือเฟือนะครับก็ ยังไงผมก็ยังเล่นเกมนี้อยู่แหละอ่ายังเล่นเกมนี้อยู่นะครับแต่ว่า อ่าอย่างที่บอกไปอ่ะก็แค่ไม่มีคลิปสุ่มเฉยๆก็จะรอเก็บเพชรประมาณ ถ้าเป็นไปได้นะผมจะเก็บเพชรให้ได้หกหมื่นเพชรเพื่อที่จะสุ่มให้ได้การันตีหนึ่งตัวเพราะว่าไอ้เกมเนี่ย <laughs> แม่งเกลือจัดจริงถ้าถ้าเกิดคุณมีเพชรไม่พอหรือดวงไม่ดีจริงอ่ะมัน มันไม่โอกาสได้หน้าตู้ยากมาก โอ้โห แค่ดูตัวการันตีสี่ดาวที่ผ่านมาก็ได้ ผม ผมได้โคเนเลียซ้ำ จนเลเวลเก้าสิบเก้าแล้วอะ อ่ะ เผื่อคนไม่เชื่อ เดี๋ยวผมพาไปดูก็ได้มา <laughs> เผื่อคน เดี๋ยวพาไปดูก็ได้
あんたたち、
เผื่อคนไม่เชื่อว่าเลเวลเก้าสิบเก้าจริงเปล่า
ナイトメアの操縦がうまくなってるじゃない。
ดู นี่โคเนเลียเลเวลเก้าสิบเก้า เป็นไงล่ะ โห เก้าสิบเก้าแล้วอะ แล้วผมอัพเต็มแล้วนะ อัพเต็มไอ อัพเต็มแล้ว อัพขั้นสุดไปแล้วเนี่ย เพราะว่าผมใช้ยาวอยู่แล้วตัวเนี้ย แล้วก็มี ซี ทู ในชุด Zero อันนี้มันตัว limit เนาะ ก็เอาจริงๆแค่เนี้ยผมยังเล่นเนื้อเรื่องหรือว่าพวกคอนเทนต์บางอย่างได้อยู่ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้อะผมอยากได้ตัวกูเรนิชิเกียอ่า ก็เอาเป็นว่าคลิปเนี้ยผมได้อธิบายเรื่อง patch ใหม่แล้วเนาะ ก็จะเป็น patch ที่มีคอนเทนต์เดิมๆนะครับ ก็คือมีเนื้อเรื่องตอนใหม่นะ มีแคมเปญที่ช่วยสนับสนุนผู้เล่นในเรื่อง stamina ก็ไม่ต้องปาพิซซ่าเยอะ เพราะว่าเอาจริงๆ ถ้านึกถึงสมัยตอนเล่นใหม่ๆเนี่ย ปาพิซซ่าเยอะอยู่เหมือนกันนะ กว่าจะผ่านเนื้อเรื่องเนี่ย แต่เนี่ยปาพิซซ่าไม่กี่ชิ้นก็จบเนื้อเรื่องได้แล้วนะครับ แต่แค่ว่าอาจจะต้องเหนื่อยตอน แอสตรา เฉยๆ ด่านระดับ Extra Hard อะ แล้วก็จะมีพวกคอนเทนต์ใหม่ๆ เออ ผมลืมพูดคอนเทนต์ใหม่ใช่ไหม ผมลืมพูดเรื่องระบบ arena เออ ขอโทษด้วยลืม
今日はナイトメアのか
ลืมพูดถึงระบบ arena เลย ในแคมเปญมันก็มีบอก
店を盛り上げるため人手が欲しいところだったから、
ในแคมเปญก็มีบอกนี่หว่า
お前が積極的に手伝ってくれて助かったよ。
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
これで先輩たちの力に少しはなれそうだ。
เนี่ย ในคอนเทนต์ก็มีบอกอยู่ป่ะ อันนี้ไม่มีบอก นี่นี่นี่อยู่นี่ arena เปิดทดสอบ อ่า เปิดทดสอบ arena ในช่วงเวลาจำกัดนะครับ ก็จะเป็นวันที่สามสิบเลยเหรอ วันที่สามสิบเดือนสิงหา ก็หลังซะเปิดเลยดิ แล้วก็จะ ฮะ ทำไมเปิดแค่วันเดียวอะ เปิดแค่วันเดียว ก็ ก็คือหลังเซิร์ฟเปิดตอนบ่ายสาม แล้วก็จะหมดเวลาตอน สามสิบเอ็ด เที่ยงคืนเลยเหรอ สามสิบเอ็ด เที่ยงคืนก็หมายถึง สามสิบเอ็ด สิงหา สี่ทุ่มของบ้านเรา ทำไมมันเปิดสั้นจังวะ เปิด เปิดสั้นมากเลยนะ แต่อย่างที่บอกเขาเปิดเพื่อทดสอบระบบเฉยๆนะ ซึ่งแน่นอนว่าผมก็คงเล่นแหละ แต่ต้องมาดูว่า เออ ระบบการเล่นมันจะเป็นยังไงนะ คือ คือเท่าที่ผมอ่านกฎเนี่ย มัน ผมยังนึกภาพไม่ออกเลยนะ arena มันจะเป็นยังไงอ่ะ เพราะผมไม่เคยเล่น อ่า เกม Tower Defense ที่มันมีระบบ arena อันนี้ผมไม่เคยเล่นจริงๆนะ ถ้าเกิดใครมีความรู้เรื่องเนี้ย ก็มาตอบคอมเมนต์ได้ในใต้คลิปนะ เดี๋ยวผมอ่าน เดี๋ยวผมอ่าน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะอ่านแล้วกัน เพราะว่าอย่างที่บอกไปอ่ะ ช่วงเนี้ยผมก็จะวุ่นๆนิดหนึ่ง ก็จะมีเนื้อเรื่องของ Character Story เนาะ แล้วก็จะมี อาร์ เค โอ อาร์ เพิ่งทำจบไป <laughs> นะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็วุ่นอีก เนื้อเรื่องบทที่เจ็ด เนื้อเรื่องหลัก <laughs> เนื้อเรื่องหลักวุ่นแน่นอน ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปพักผ่อนแล้วกัน ไม่ไหวแล้ว ไปนอนแล้ว สมองเริ่มเบลอ